สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด <coughs> มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ <coughs> สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิภยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานันพยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปัตติทานะคาถาโย พะนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจมัชฌานามกาจะภิกขโว สารามิกาธนปติอุปาสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุ ชา เยปิจะ อันทะสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปปาติกา นิยยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สะตังธัมโม ธัมมัทธะราจะปุคคะลา สังโฆโหตุ สะมัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขะตุ สัทธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิง สัปปะปุเนยยามะ ธัมเม อะริยะปะเวทิเต สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันทะมะยัง ปัตติทานะคาถาโย ภะณามะเส ปุญญัสสิทานิ กะตัสสะ ญาณัญญานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปะมาณกา เยปิยาคุณวันตายะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปยทิตาวา อัญเยมัชฌะตะเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสะรันตาภวาภเว ญาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเย สะยัง เยจิมังนะปะชานันติ เทวาเตสังนิเวทะยุง มะยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทะนะเหตุนา สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวราสุขะชีวิโน เม เขมปะทัญจะปะโปนตุ เตสาสา สิชฌตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ